สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่น เกมซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็จะไม่ใช้ตัวช่วยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไปดูกันว่าเราสามารถที่จะเล่นได้กี่บาทนะครับ แล้วก็เราตีเป็นเงินนะครับ ตีเป็นเงินจริงเราจะได้กี่บาทนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็เดี๋ยวผมฝากไลน์ไว้นะครับ เพราะว่ามีคนเข้ามาติดต่องานเยอะมากนะครับ ผมจะรับงานโฆษณาด้วยนะครับ เพราะว่ามีคนเรียกร้องกันมาเยอะมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ข้างๆนะครับ โอเค ไปรับชมกันเลยนะครับ ไปดูกันว่าเราจะเล่นได้เท่าไหร่ นะครับ ผมก็ไม่ได้โปรมากเลยนะ ผมก็ไม่ได้แบบเซียน พี่ก็ไม่ได้เซียนเท่าไหร่นะน้องๆ แต่ว่าพี่นี่ เน้นการที่ พี่เป็นคนที่รับแลกนะครับ พี่ไม่ค่อยเล่นนะครับ เพราะว่า พี่อาจจะแบบ รับงานเยอะเกินนะครับ ส่วนมากพี่ไม่เล่นนะ ส่วนมาก พี่จะรับงานรับแลกนะครับ แต่ว่าพี่ก็เล่นเล่นให้น้องๆดูนะครับ เป็นวิธีการเล่นของหลายๆคนนะครับ ก็วิธีการเล่นมันทุกคนมันก็ไม่เหมือนกันนะทุกคนนะ มันมีตัวช่วยเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ ถ้าใครจะเล่นแบบ เก็บตังค์เยอะๆไว้ก่อน แล้วก็ไปซื้อตัว ละครนะครับ หรือว่าไป up level นะครับ ก็มีวิธีการเล่นของใครๆใครก็เล่นแบบนั้นนะ แต่ว่ามันก็ได้เงินเหมือนกันหมดนะทุกคน มันอยู่ที่ว่าเราจะเก็บเหรียญได้เยอะหรือเปล่านะครับ วันนี้เราจะไม่ใช้ตัวช่วยอะไรเลยนะครับ ตัวช่วยสเก็ตนะเราจะไม่ใช้นะครับ แล้วก็ กุญแจเราก็ไม่ใช้นะครับ ไปดูกันว่าเราจะเล่นได้ เท่าไหร่นะครับผม ไปรัวๆแล้วครับ โอ้โห อันนี้มันก็เรียกว่าตัวช่วยนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะไม่เอาตังค์นี้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะโกงไปนะครับ เดี๋ยวแฟร์หน่อยแฟร์หน่อย เดี๋ยวผมจะไม่เอาตัวช่วยนะ เพราะว่า อันนี้มันก็ไม่ใช่เหมือนตัวช่วยนะ แต่มันก็เก็บเหรียญโกงให้เราได้ นะครับ อันนี้มัน ตัวนี้มันรองเท้านี่มันเก็บเหรียญไม่ได้นะ มันเก็บเหรียญแบบเป็นแม่เหล็กไม่ได้นะครับ อันนี้ก็พอได้อยู่ แต่ว่าไอ้กุญแจหรือว่าสเก็ตอะไรเนี้ยผมจะไม่ใช้นะครับ เอ้า โอ้จบเลยทุกคน โอ้โห เอาได้แค่400เองนะครับทุกคนก็น้องๆหนูๆนะครับถ้าใครได้400นะครับก็สามารถที่จะเอาไปแลกได้ประมาณ อยู่ที่ ประมาณ1บาทนะฮะโอ้โหน้อยมากเลยทุกคน แต่ว่าผมเชื่อนะว่าน้องๆทุกคนนี่น่าจะเล่นเก่งนะครับ ไม่ใช้ตัวช่วยอะไรก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะมาต่อในคลิปหน้าแล้วก็สอนให้ทุกคน ทำงานแบบ สะดวกสบายนะครับแบบนั่งๆนอนๆนะก็ได้เงิน นะครับแต่ว่า สิ่งที่ผมพูดนะมันจะเป็นแบบ เราต้องหาแบบออนไลน์นะครับเราต้องใช้เน็ตนะครับ เราต้องหาเงินก่อนนะครับมาเติมเน็ตนะครับแล้วก็ ไปทำงานออนไลน์นะครับหาเงินออนไลน์นะครับ ถ้าเราไม่มีเน็ตเราก็หาเงินไม่ได้นะครับทุกคนก็ต้องสมัครเน็ตไว้ก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเค